เออไปไปพูดอ่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้
มาแล้วครับ ว้า
รอดปามนะครับ โคขี้ปุ๋ม
อุ้ย รอด
ถ้าว่าตายไปตัวก็ยังงามอยู่นะ